โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel สมุไล Wi-Fi The World is your มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับ ช่วงนี้เราจะพามาชมอีกหนึ่งสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของเมืองไทหนานกันครับ กับห้างสรรพสินค้าที่ได้ชื่อว่าเป็นห้างแห่งแรกของที่นี่ กับห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่าฮายาชิครับ
และที่อยู่ข้างหลังผมนะครับคือห้างฮายาชินะฮะเป็นห้างที่เก่าแก่นะครับผมแล้วก็เป็นห้างแห่งแรกของเมืองไถหนาน เป็นแห่งที่2ของไต้หวันนะครับผมและความพิเศษอยู่บนดาดฟ้าครับอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าข้างบนมีอะไรตามมาเลยครับ ว้าวโอ้โห ห้างนี้นะครับก่อตั้งเมื่อปี 1932 นะครับกี่ปีแล้วเนี่ย 90 แล้ว 91 ปี ข้างนอกนะครับจะดูเก่าแก่แล้วภายในนะฮะเขาก็ตกแต่งแบบคลาสสิกนะครับให้คงความแบบเก่าเอาไว้นะฮะแต่ว่าก็จะมีนี่ครับอุปกรณ์มาเสริมอย่างเช่นโต๊ะตรงนี้ วางขายเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นของ ห้างเองนะครับนี่น่าจะเป็นแบรนด์ของห้างเองนะครับฮายาชิตรงนี้ นะครับมีทั้งพายแอปเปิลนะครับมีขนมที่ขึ้นชื่อของไต้หวันนะครับก็มาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองผลไม้อบแห้งนะครับเฮ้ย packaging น่ารักนะฮะสีแดงสวยนะครับนี่ ดูสิครับ อันนี้แค่ชั้นหนึ่งนะครับโอเคโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปก่อนแล้วพอตอนเราจะกลับเนี่ยเราเดินวนลงมาอีกทีหนึ่งค่อยซื้อกลับบ้านก็ได้ นี่ครับลิฟต์สีทองนะฮะแต่ว่านี้เขา renovate ใหม่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตึกนี้นะครับเป็นลิฟต์แห่งแรกของทางตอนใต้เลยนะครับและตอนนี้เขาได้ซ่อมแซมไปแล้วนะครับก็จะมีของเก่าอยู่มุมนี้บ้างแล้วก็ชั้น4เนี่ยก็จะเป็นบานประตูนะครับของจริงอยู่แต่ตอนนี้เราจะไปค้นหากันครับว่าที่ชั้นดาดฟ้าเนี่ยเขาซ่อนอะไรไว้อยู่ทำไมถึงแบบว่าเราจะต้องไปดูนะฮะเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ถึงชั้น 5 แล้วครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะครับไปชั้นดาดฟ้า โอ้โห สิ่งนี้นี่เอง ที่ซ่อนอยู่ชั้นดาดฟ้าของห้างฮายาชิครับนั่นก็คือศาลเจ้าญี่ปุ่นครับ และมีศาลเจ้าแห่งเดียวด้วยนะที่อยู่บนห้างสรรพสินค้านะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่สร้างนะครับห้างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือคนญี่ปุ่นนั่นเองตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามาที่ไต้หวัน Shinto is shrine at the top floor นี่ก็คือศาลเจ้าในลัทธิชินโตนะครับห้างเนี่ยเปิด 1932 ก็คือมาสร้างเสร็จเนี่ยในวันที่ 12 พฤษภาคม 1933 นะครับผม และนี่แหละครับคือสิ่งที่ซ่อนอยู่บนชั้นดาดฟ้าของห้างฮายาชิครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูห้างกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรให้ทานบ้างมีอะไรน่าซื้อกลับบ้านบ้างตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชั้น 5 นะครับชั้น 5 เนี่ยเขาก็จะมีคาเฟ่นะครับของห้างฮายาชินะฮะเมนูที่เขามาเสิร์ฟให้เราในวันนี้ครับก็คือพ่อมปิ่งกับไอศครีมครับผมนี่ซึ่งทางห้างฮายาชินะครับได้ไปจับมือกับทางร้านขนม ซึ่งมีอายุ100 กว่าปีเนี่ยร่วมกันสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับเป็นฮายาชิพ่อมปิ่งนะครับวิธีการกินนะครับเราก็ต้องกระเทาะออกนะครับกระเทาะตัวนี้ออกพ่อมปิ่งออกนะครับกระเทาะให้มันแตกออกนะครับ แล้วเราก็เอามาทานกับไอศครีมได้เลย หรือฉีกออกก็ได้ใช้มือเลยก็ได้นี่ข้างในเขามีไส้ด้วยนะครับ ต้องกินกับไส้ถึงจะอร่อยไม่งั้นถ้ากินเปล่าๆจะจืดนะครับต้องกินกับไส้เขาด้วย นี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็ตักกินกับไอศครีม ผมว่าน่าจะแกะอันนี้มาแล้วก็ตักไอศครีมลงไป แล้วก็กินครับ ไอศครีมอร่อยมาก กับบ๊อบบิงเข้ากันมากครับ บรรยากาศชิลมากครับสั่งกาแฟทานได้กินขนมไป ชมวิวเมืองไถหนานไปนะครับมุมนี้สวยมาก อร่อยมากแนะนำเลยนะครับใครที่มาที่นี่อยากให้ชิมเมนูนี้กันครับ เดี๋ยวจะมาชิมนะครับตัวที่มันมีน้ำตาลทรายแดงติดอยู่นะครับว่าเป็นยังไง ส่วนนี้นะครับจะมีน้ำตาลทรายนะครับนี่ เดี๋ยวกินเปล่าๆก่อน มันจะเหนียวเหนียวหนึบๆนะครับ หวานนิดๆไม่หวานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทานกับไอศครีมนะครับจะเข้ากันมากเลย ดี ดีครับดีมาก เราอยู่ที่ชั้น 4 นะครับเรามาดูประตูลิฟต์แบบ original นะครับที่ผมเคยบอกไปนะฮะ ดูเหมือนไม้นะครับแต่จริงๆไม่ใช่มันคือเหล็กนะครับซึ่งหนักมากๆนะครับแต่ว่าพอเอามาโชว์อย่างเงี้ยเหมือนไม้เลยแต่จริงๆคือเหล็กล้วนๆแล้วก็มีกระจกตรงนี้ฮะแตกหมดแล้วนะครับ มาที่ชั้น 2 นะครับผมของห้างฮายาชินะฮะหมวดนี้ ชั้นนี้นะครับผมจะเป็นหมวดศิลปะหัตถกรรมนะครับงานคราฟต์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ชั้นนี้ชั้น 3 จะเป็นแฟชั่นมาดูชั้น 2 กันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างศิลปะเอ้ยนี่เขา X กับ Hello Kitty ด้วยนะ มีกระเป๋าด้วยน่ารักเลยสวยงามอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ารูปห้างนะครับ1932 คือปีที่ ก่อสร้างนะครับเสร็จเรียบร้อย กาชาปองเล่นด้วยนะครับครั้งละ200นะฮะเนี่ยที่ผมสนใจอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ครับ ตรงนี้ เป็นรูปเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายกำลังเล่นกีตาร์อยู่ นะครับส่วนเด็กผู้หญิงก็โชว์ชุดซึ่งผมเห็นชุดนี้เนี่ยพนักงานเขาก็ใส่อยู่ด้วยชุดนะครับก็จะเป็นแบบว่าชุดนักเรียนนะครับสมัยก่อนซึ่งมีพนักงานนะครับเขาวาดรูปนี้ว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายจนเจ้าของห้างคงชอบก็เลยเอามาเป็นสัญลักษณ์ของห้างไปเลยนะครับเนี่ยก็เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงแล้วมีหลาย character ด้วยนะมีแบบตอนโตก็มีมานั่งจิบชากันเต้นรำกันแล้วก็ทำเป็นแก้วนะครับต่างๆเยอะแยะเลยเนี่ยพนักงานเขาก็ใส่นะตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ใส่ชุดเป็นชุดผู้หญิงน่ารัก โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินดูของรอบๆก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อครับ
ได้เวลาร่วมสนุกของฝากสุดพิเศษฟรีๆถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าตามคติของคนจีน เจ้าแม่หมาโจ้เป็นเทวีแห่งสิ่งใด ระหว่าง TF1 ท้องฟ้า หรือ TF2 ท้องทะเล ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 3 รางวัล รับไปเลย เครื่องรางวัตถุมงคลเจ้าแม่หมาโจ้ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ใครที่หลงเสน่ห์ในเมืองไถหนานนะครับผมอยากจะให้ติดตามในวันเสาร์หน้าด้วยเพราะว่าเราจะไปเที่ยวในไถหนานกันต่อครับจะมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายมูสายธรรมชาติสายกินโอ้โหเพียบเลย Trip นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเราครับขอขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Super Rich 1965 สีส้มการบินไทยซามูไร Wi-Fi การท่องเที่ยวไต้หวัน The First True and Travel และทุกสถานที่ที่เราไปมาในวันนี้ด้วยครับผม ติดตามกันให้ดีๆนะครับผมทุกวันเสาร์นะครับ 9:30 น.ทางช่อง PPTV 36 นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีกับกิจกรรมทั้งดี ทั้งฟรี และปีนี้เราจะพาไปเที่ยวมาเก๊ากับกิจกรรม 8 ปีเสริมเฮงดวงปัง รับพลังที่มาเก๊า ผู้โชคดีเพียง 2 ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเที่ยวมาเก๊าแบบฟรีๆ กับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ทั้งกิน ทั้งเที่ยว เต็มเหนียวไปกับทุกความสนุกไหว้พระขอพรเสริมดวงให้ปัง รับพลังกันให้เต็มที่ คุณเองก็อาจจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไป Trip นี้กับพวกเรานะครับ ติดตามรายละเอียดการร่วมกิจกรรมได้ทุกช่องทางของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
เขาเรียกว่าถนนที่รวบรวมนะครับทั้งวัฒนธรรม และก็วัยรุ่นมาผสมผสานกันมีความฮิปหลากหลายมาก แล้วก็มีของกินที่น่าสนใจมากนะครับอีกหนึ่งเสน่ห์นะครับผมใครที่มาไต้หวันเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือมาตลาดกลางคืนนะครับพี่คนไทยคนเมื่อกี้เขาบอกพี่เต๋ากินเต้าหู้เหม็นหรือยังต้องมากินนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก ใครที่อยากจะกินสตรีทฟู้ดนะครับไม่ต้องไปเดินตามหาที่นี่มีไว้ให้ครบหมดแล้วครับ